ระบายสีไม้ยังไงให้มีความเป็นน้ำหนักแล้วก็สวยประมาณนี้นะครับ ทำยังไงนั้นวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคกันนะครับ ที่การที่ผมชอบใช้อ่ะก็คือ เป็นการใช้เรื่องพวกอุณหภูมิสีเข้ามาช่วยครับ อย่างเช่นสีโทนร้อนครับก็จะเป็นพวกสีแดงสีเหลืองสีส้มนะครับ ส่วนสีโทนเย็นนะครับ ก็คือเป็น สีเขียว สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ โดยการใช้ทฤษฎีสีพวกนี้นะครับ เราจะใช้ใช้ในการสร้างแสงเงานะครับ หรือว่าการทำให้ เบรกอุณหภูมิของสีนั่นเอง อย่างเช่น สมมุติผมระบายสีแดงใช่ไหมครับเหมือนให้เหมือนกับตรงนี้นะ ก็คือผมใช้สีแดง ถูกไหมครับ แล้วทีเนี้ย เอาสีโทนเย็นเข้ามา แบบว่าทำให้สีโทนสีแดงเนี่ยมันดูหม่นๆขึ้นนะครับ อย่างเช่นสีน้ำเงิน ผมระบายแทรกลงไปนะครับ คุณจะเห็นได้ชัดว่าสีตรงนี้มันจะดูมีความหม่นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วความหม่นของสีตรงนี้เนี่ยมันจะดูมีความเป็นแบบว่า ธรรมชาติมากกว่าการใช้สีดำระบายไปโดยตรงนะครับ ยังไงก็ถ้ามีประโยชน์ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ